สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีปู่ดำนำโชค
ค่ะ
ต่อ อี พี สองครับผม
ค่ะ
ต่อ อี พี สอง คลิปนี้เป็นคลิปที่ เอฟ ซี
รอคอย
ล่อค่อยเหลือเกินอย่าว่าแต่
ค่ะ
เอฟ ซี เถอะครับ
ค่ะ
ผมก็ล่อค่อยคือกัน
ค่ะ
นะครับ เพราะว่าตัวเลขนะแม่ครู่ได้มาหลายมือแล้วล่ะ แล้วก็
ค่ะ
ยังบ่ท่านได้มีความชัดเจนปานใด
ค่ะ
ปู่สกลนคร ครับผม
แม่นค่ะ
ซึ่งทางช่องปู่ดำนำโชคและคำพาพาโชคลงไปแล้วคร่าวๆ
ค่ะ
แต่ว่าในส่วนของแม่ครู่ล่อความชัดเจนจากในส่วนของเสียน้ำ
ของเสียค่ะ
ของเสียด้วยเพื่อที่สิเอามาเว้าให้มันจบเทื่อเดียวเลย
ค่ะ ค่ะ
นะครับ เอาเดี๋ยวจะให้แม่ครู่อธิบายสู่ฟังเลยบาดนี้สำหรับแนวทางตัวเลขของปู่สกลนครงวดวันที่ สิบหก สิงหาคม
เขียนให้มันทีเพิ่นเนี่ย
ไม่ได้เขียนวันที่ป่ะ
ว้าไม่กูลืม
สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ค่ะ
อ่ะโชว์เลยครับ แต่ว่าบอกก่อนเนาะงวดที่ผ่านมาครับ
หลุด
หลุดหลังจากเข้าสามงวดแล้วหลุด
ค่ะ ค่ะ เพราะว่า
ครับ
เอ่อ ก็คือชัดเจนอย่างที่เสียเพิ่นบอกนะคะ ว่าเพิ่นยอมได้ยอมเสียงวดบางหัน
สำหรับงวดที่ผ่านมา
แม่นค่ะเพิ่นว่าปกติแล้วบ่เคยบ่เคยเห็นถึงสี่งวดเท่าใด
ครับ ครับ
มันมีแค่เทียสองเทีย แต่ว่าผมก็ยอมกาได้กาเสีย เพราะว่า
ครับ
เอ่อ มันสวยเพิ่นว่าจังซี่มันมันค่อนข้างที่จะชัดเจนอย่างเสียเนาะซึ่งมันก็ผิดแต้มเดียว
ครับ
ของเพิ่นก็ผิดแต้มเดียว แต่มันก็เน้นเอ่ออยู่ที่เก้าห้าตัวนึงแม่นบ่คะแล้วก็เอ่อศูนย์สองค่ะ
ครับแมน ศูนย์สองครับ
มันก็ผิดแต้มหนึ่งค่ะ
ครับ อย่างที่เฮาเคยบอกไปเนาะ ปู่สกลนครครับ เข้าสองงวดหลุดหนึ่งงวด
ค่ะ
เข้าสามงวด
เก้าสาม
หลุดหนึ่งงวดเป็นปกติอยู่แล้ว
หลุดหนึ่งงวด แมนค่ะ
แต่เข้าสี่งวดเนี่ย นานๆจะมีครั้งหนึ่ง
แมนค่ะ
ครับ ซึ่ง
ค่ะ
รอบที่ผ่านมา
เพิ่นหลุด
ก็บ่ถูกสี่งวดอีหลี
ค่ะก็เป็นสามงวดค่ะ
ครับ ก็ได้แค่สามงวด เพราะฉะนั้นนี่เลยที่ที่เด็ดที่นี่
ถ้าถ้าเป็น เอฟ ซี ของแม่ครู่ที่เคยเอ่อติดตามปู่สกลเนาะค่ะ ที่เธอเอ่อที่เข้าเข้าติดตามกันมาแรกๆเลยเนาะค่ะ ก็จะฮู้ว่าเอ่อของเพิ่นเนี่ยเป็นลักษณะจังใดเนาะค่ะ
ครับ
คือ เอฟ ซี เก่าๆเนี่ยเพิ่นจะบอกว่า แม่ครูวันนี้ฟ้าเอาขึ้นให้ในเด้อค่ะเพิ่นได้เนาะค่ะ
ครับ
เพิ่นก็จะให้มาอันหกตัวคือเก่าจังซี่ล่ะค่ะ
ครับ ครับ
แต่มันก็จะเน้นๆให้เนาะค่ะ แล้วจะมีตัวรองให้เฮาตัวนึงเนาะค่ะ
ครับ ครับ
ตัวรองนี่จะขีดเส้นใต้ และอีกสองตัวนี่เนาะค่ะ อีกสองตัวนี่ก็เป็นตัวรองคือกันจังซี่เนาะค่ะ
ครับ เอาแม่ครู่ก็อธิบายให้เอฟซี
อันนี้ค่ะ อันนี้เนาะค่ะ
ฟัง
เพิ่นจะให้เด่นที่แปดสามร่องห้าเนาะค่ะ เพิ่นจะให้ร่องเด้ห้านี่
ครับ
ค่ะ แต่ เพิ่นจะจับมาเบิดทุโตอยู่แต่โตเก้าศูนย์ ละกับเก้าแปดนี่เนาะค่ะเพิ่นให้เอามาเป็นตัวกัน
อืม
เพิ่นให้เอามาเป็นตัวกันเนาะค่ะตัวนี้เอามาเป็นตัวกันแต่ตัวเน้นๆเนาะค่ะตัวเน้นๆเพิ่น แล้วก็จะบอกเนาะค่ะว่าเสียเพิ่นเน้นตัวใดเนาะค่ะเพิ่นก็จะมีห้าสาม ห้าหนึ่งเนาะค่ะ แล้วก็จะเจ็ดสองเนาะค่ะแล้วก็เอ่อ แปดห้าเนาะค่ะเลขสามตัวเพิ่นจะให้คล้ายๆกันถ้าแปดห้าไม่มามันจะเป็นแปดหกทันที
ขึ้นหนึ่งแต้ม
แต่ตัวเน้นๆ คือสองแปดห้า ค่ะแต่แต่อันนี้คือมันเป็นตัวร่อง
ครับ
ค่ะถ้า ถ้ามันขึ้นแต้มหนึ่งเนาะค่ะ เพิ่นว่าค่ะ ถ้ามันบ่ขึ้นมันก็ลด อันนี้เด้อค่ะถ้ามันไม่ขึ้นมันก็ลดมันถ้ามันลดมันจะเป็นสี่ห้านี่
อืม
ตัวห้านี่มันจะเป็นสี่ แต่เพิ่นขึ้นให้ แต่เพิ่นขึ้นให้ค่ะมันเป็นคือเก่ามันสิเป็นสี่ เสียเพิ่นจะเน้นแปดห้าแล้วก็แปดสี่
เน้นแปดห้าและแปดสี่
จ้ะแต่ตัวหนักๆเพิ่นจะเป็นแปดสี่
เอ้ยแปดห้า
เออแปดห้า
ครับ
แปดห้าเนาะค่ะแปดสี่เพิ่นจะเอ่อเอาลดลงมาจักหน่อยเนาะค่ะ
ก็คือกันไงก็คือกันเนาะว่าง่ายๆคือกัน
คือ กันค่ะ แต่ตัวนี้เนาะค่ะตัวนี้มันดังเพิ่นว่ามันสิเป็นคือจังเอ่อเก้าห้าเพิ่นว่า
อื ม ครับ
ผมบ่เอาหลาย
ห้าสามเนี่ย
แม่นค่ะ ผมบ่เอาหลายผมเอาหน่อย
ครับ
หาหนึ่งนี่ผมก็เอาซ้ำกันกับแปดสี่ เพิ่นว่า
กันคือกัน
กันคือกัน
ครับ
แต่ตัวหนักๆคือเอาตัวนี้
แปดห้า
ตัวเดียว เพิ่นบอก
โอ
ค่ะ
้
เป็นตัวเดียวแต่จริงๆผมชอบสามอยู่เด้เพิ่นว่า
ครับ
แต่มันดังโพดเพิ่นว่าจังซี่อ่ามันดัง
อื ม
มันดังโพดแต่ผมก็เลยมานี่เพราะว่าพระอาจารย์เพิ่นก็เน้นตัวนี้ในงวดนี้
เน้นแปดห้า
เน้นแปดหานะคะและซึ่งจะบ่คือสำนักอื่นเลยที่ที่เฮาเฮ็ดเอ่อตัวเลขมาใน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 งวดนี้เนาะ
ครับ มีอยู่ดิ
มีอยู่บ่คะ
มีคนเน้นแปดห้า
แม่นบ่คะ
ตีผีบอก
โอ้
<laughs> แมนแมนค่ะตี
ตีผีบอกอ๋อ
ครับตีผีบอกเน้นที่
ผีบอก
ค่ะ
ห้าแปด
อ๋อค่ะ
ลองห้าเจ็ดเนาะ
ครับ
ค่ะถ้าถ้าเอ่อเป็นเป็นหานี่สามารถมาได้เทิงหลักหน่วยและหลักสิบอันนี้พระอาจารย์บอก
ครับ
เอ่อแต่ว่าค่ะเป็นหนึ่ง จะมาได้แต่หลักหน่วยแต่อย่างเดียว สามก็สิมาได้แต่หลักหน่วยอย่างเดียว
หนึ่งกับสามมาได้แค่หลักหน่วย
อันนี้ แม่นค่ะ
ครับ
แต่หานี่สามารถไปได้ทั้งสิบทั้งหน่วย
ครับ แล้วในส่วนเก้าศูนย์กับเก้าแปดเพิ่นเว้าหยัง บ่
เก้าศูนย์เก้าแปดให้เอาเป็นตัวกันตัวกันนี่ก็มีอยู่ประมาณนี้เนาะค่ะแต่อย่าลืมว่า
ครับ
เอ่องวดนั้นที่เพิ่นให้ศูนย์ห้ามันบ่แม่นตัวเอ่อจริงๆเลยได้ค่ะมันเป็นตัว
ตัวร่องตัวกันบ่
โอ้ โอ้ตัวห้าศูนย์เอ่อถือถือตัวตัวเต็งเนาะเอ่ออ่ะ
อ่า หาศูนย์เป็นตัวเน้น
อ่าแต่ว่าห้าสาม
หาศูนย์เป็นตัวเน้น ครับ
ห้าสามหรือสามห้า
หาสามหาสามหาสามเป็นอยู่ในส่วนของเลขสามตัวเป็นตัวกัน
เออ เออเป็นเลข ค่ะเป็นตัวกัน
รู้สึกว่าจะเป็นเจ็ดหาสามหรือแปดหาสามนี่แหละเขียนไว้ข้างล่างสุดเลยซึ่งเป็นตัวที่กันไว้
แปดห้าสามนี่แหละค่ะ แม่นค่ะ ค่ะแต่อันนี้เลขสองตัวนี่
ครับ
เลขสองไอ้เลขสามตัวนี่เพิ่นให้เป็นสองเนาะค่ะ
ครับหลักร้อย
ถ้า ค่ะถ้าเอฟ
ครับ
ซี ของแม่ครูเนาะค่ะ ผู้ใดเคยเห็นเลขตัวนี้ของปูดำบ่คะ
เห็นครับ
เคยแตกแค่นี่
นะ
เคยแตกสามตัวละมันมาตรงกันกับปูดำพร้อมไหมคะ
ปู่ดำให้สวยที่สุดคือสามอยู่ข้างบนแล้วก็สองแปดห้าอยู่ข้างล่างไอ้สองห้าแปดอยู่ข้างล่าง
สาม แมนค่ะซื้อคือซับกันนิดเดียว
ครับ ครับ
แม่ครู่ก็เลยมีความมั่นใจหลายว่าแต่ที่นี่ค่ะแม่ครู่ก็เลยจัดหนัก
อืม ตัวนี้ครับ
แมนค่ะแม่ครู่ไปซื้อเมื่อวานนี่
อืม
แล้วแม่ครู่ก็เลยมาฝันเห็นเพิ่นว่าถ้าไปไสก็เอาเพิ่นไปนำเพิ่นสิได้ซอย
ครับ ครับ
เอ่อบ่ว่าเรื่องหน้าที่การงานหรือว่าเรื่องอันที่จะเดินทางให้อยู่รอดปลอดภัยจังซี่นะหรือว่าแม่ครู่อาจจะไปวัดนั้นวัดนี้ก็ของก็แฮ่งเป็นแบบนี้เนาะก็สิได้เพิ่นก็สิได้กันปกปักรักษาให้จังซี่เนาะค่ะ
ครับ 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 ครับ
นี่ล่ะค่ะก็คือเอ่อตัวเน้นๆนี่แม่ครู่มักเลยเด้
แปดห้า
ค่ะแปดห้าเพราะว่ามันไปส้นกันกับเอ่อของปูดำเนาะค่ะมันไปส้นกันน้ำปูดำเลขชอบ
ครับ แล้วบาทนี้ โอกาสจะมาบนหรือมาล่าง คิดว่าครับ
นี่เด้ค่ะ
ไปทั้งบนบ่
เพิ่นให้เป็นบนได้นี่ ค่ะ
อืม
ถ้าถ้าสามนี่ถ้าถ้าถ้าติดสามนี่
ครับ
มันจะมันจะมาลาง
ครับ
ค่ะอันอันนี้คือเสียเพิ่นเว้าได้นี่
แต่มี สายหนึ่งโทรมาหาผม บอกว่า งวดที่แล้วหนึ่งสี่เม็ดเดียว
ค่ะ
ล่าง
ค่ะ
งวดนี้ห้าแปดเม็ดเดียว
ล่าง
ล่างให้กัน
ค่ะเอาก็ตอนนั้นเพิ่นให้เอ่อแปดห้าสามมันก็ไปล่างกันเด้
ครับ
ค่ะมันก็มีโอกาสไปได้ก็คือเฮาก็ไปล่างบนไว้ซะก่อนค่ะไปล่างบนไว้ซะก่อน
ครับ ครับ แต่ว่าในส่วนของที่ว่าสายที่โทรมาหาผมเนี่ย ผมไม่ได้เฮ็ดคลิปลงเด้
แม่นบ่คะ
แต่ว่ารับข้อมูลไว้ซื่อๆ
ค่ะ
ถ้างวดนี้เข้าอีกห้าแปดเนี่ยผมจะขอข้อมูลเพิ่นมาอยู่
อ๋อค่ะ ก็ให้เขาไม่คู่เนี่ยมาละ
<laughs>
<laughs> พอมันเป็นคู่ซื้อไว้หลายแล้วค่ะ
โอ้แต่ว่า
แล้วก็ฝันดีไหมเออบ่เคยเห็นพระแบบนี้เพิ่นมาหาไหมค่ะ
ห้าสามนี่ บ้าผมมักดิ
มักกะเห็นแต่มันซื้อบ่ได้ <laughs> มันซื้อบ่ได้เลยค่ะ
มักครับหาสามมัก
ค่ะ
หาสามนี่
จริงๆเสียเพิ่นก็ว่าเพิ่นมักอยู่ แต่มันดังเพิ่นย่านมันเป็นคือเอ่อเจ็ดสอง
ครับ ครับดังหลายมันสิบ่ออก
เออมันสิบ่ออกเพราะแต่ค่ะมันลดมันจะลดแต้มเดียว
ครับ อืม
อันนี้คือเพิ่นให้ให้ปริศนาอันนี้พระอาจารย์นี่นี่เป็นให้ผู้ให้เป็นปริศนาเลขที่วงกลมนี่ที่เฮ็ดเหลืองๆไว้นี่
ครับ
ถ้ามันไม่มามันจะลดอย่างละแต้มเท่านั้น
โอ้
ค่ะมันสิลดอย่างละแต้มเท่านั้น
ครับถ้าจะกันแม่นบ่
ค่ะถ้าจะกัน
ครับ
แต่ค่ะลดนะ ให้ลดตัวสาม
ครับ
ให้ลดตัวห้า
ครับลดตัวหลังลดตัวหลัง
ค่ะ ลดตัวหลังค่ะ
ครับ
เพิ่นจะเพิ่นบอกจังสี่เนาะค่ะ
ครับแต่ที่แน่ตัวเน้นก็คือนี่ล่ะ
แม่นค่ะอันนี้คือตัวเน้น
ตัวเน้นก็คือนี่ล่ะห้าสามกับแปดห้า
ค่ะ แต่ว่าดังทั้งสองคู่อยู่ด้วยค่ะ
แปดห้าดังปะ
สังเกต ดังค่ะ ทั้งทั้งแปด
อืม ครับ
แปดห้าแปดเก้าดังอยู่ค่ะ
แปดห้ากระดังที่
จ้ะแต่แต่เอ่อถ้าในทีมงานของเฮานี่ชุดนี้จะบ่ค่อยดังเนาะค่ะจะบ่ค่อยดัง
แม่นครับ
ในทีมงานของเฮาแต่ว่าชุดนี้ก็ชุดนี้ เต็มเลยค่ะ
อ๋อผมจำได้แล้วของเฮามีอยู่สองสำนักที่ให้
ค่ะ
ตีพี่บอกหนึ่ง
ผู้ดำ
ยายนางล้านเปอร์เซ็นต์
เอาบ่
ปู่สารคามก็มีค่ะ
บ่ปูสารคามก็มีบ่
โอ
เน้นแปด้ห้า
โอ้ยซีเลยนี่มีปู
ค่ะ
จ้ะ
ดำมีตีพี่บอกมียายนางมีปูสารคาม
ค่ะ ค่ะ
ซีเลยที่ให้ห้าแปดแปดห้ามา
แล้วก็ ปูสกล
แล้วก็ปู่สกล
แล้วก็ห้ากับปูสกล
ค่ะ แสดงว่าหามาจ้ะนะ
เอา หกกับสายใน
<laughs>
สายในที่โทรมาบอกผม
ค่ะ กะอัน
ครับ
คือคือเพิ่นเรียกร้องมาหลายเนาะค่ะสำหรับของไอ้ปู่สกล
แมนครับแมน
ค่ะเรียกร้องมาหลายกะ คนก็เลยว่าบอกรายละเอียดให้ดีๆหน่อยนะแม่ครูแซน
ครับ
เสียเพิ่นว่าเนาะแต่ผมก็ไม่ได้ว่าให้ทุกคนไปทุ่มนะครับแต่ผมชอบแปดห้าเพิ่นเพิ่นฝากมาเด้อค่ะค่ะ
ครับ เอากาน่าจะชัดเจน
ค่ะ
เนาะครับน่าจะชัดเจนสำหรับแนวทางตัวเลขของปู่สกลนครเอ๊ะ
ปู่สกล สกลนคร
ฮะ
ปู่สกลนครก็ได้
ไม่ใช่นะคุณนะคะ
เตือนเตือน
ปู่สกลนครงวดวัน
นคร
ค่ะ
ที่สิบหกสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนาะครับเนาะ
ค่ะ ค่ะ
จังไหนก็ให้ ใช้วิจารณญาณคือเก่า
แมนค่ะ
ครับ
ใส่วิจารณญาณในการรับฟังรับชมเด้อค่ะแม่ครู่กับน้องก็เป็นเพียงแนวทางให้เนาะค่ะแล้วก็ปู่สกลและกับเสียเนี่ยเพิ่นก็เอาแนวทางดีๆไม่เฮากะ
ครับ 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 ครับ
อยู่ที่ เอฟ ซี เนาะค่ะจะพิจารณาเอาไต่ตองเอาเด้อค่ะค่ะทางทีมงานเฮากะหา
ครับ
ข้อมูลมาให้เนาะค่ะ
ครับผม
ค่ะ
เอาชอบก็จัดขัดก็ผ่าน
ขัดก็ผ่านค่ะ
เท่านั้นตัวนะ
ครับผมโอเคครับผมเดี๋ยวที่
ค่ะ ค่ะค่ะ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ